ในเมื่อคลิปพอสอจีนกำลังฮิตนะคะ วันนี้เราก็เลยพี่ติมเป็นนางแบบนะคะ แล้วก็พี่ลูกโซ่กำลังพันให้นะคะ
ฝ่ายพ็อปค่ะ
วันนี้เรามาในธีมคนส่งพัสดุค่ะ อันนี้คนที่ชอบ F พัสดุค่ะ อันนี้เป็นพัสดุค่ะฮะ
เฮ้ย เออเดี๋ยวส่งไปใครอยากได้ F เลยนะคะ
เดี๋ยวส่งไป F เดี๋ยวใครอยากได้ F เลยนะ โสดค่ะ โสด โสดค่ะ
โสดแพ็คของค่ะเตรียมรอส่ง
เปิดค่ะเปิดค่ะ
อ่ะขอสอบถามค่ะ ว่าไอเทปเนี่ยมันมันยังไงมายังไงเหรอคะ เทปเนี่ยคุณเห็นไหมคะ ความ detail ก็คือต้อง DHL นะคะ
ใช่
คนอื่นเป็นแบบคนอื่นตามไม่ได้เรียกว่าตามเล็บเป๊ะนะคะ นี่เขาจะต้อง F มาจาก
ออเดอร์ค่ะ
pre-order มากี่วันถึงได้นะคะ
โอ้ยเจ็ดวันอยู่นะเจ็ดวันแต่ว่าจริงๆแล้วของได้แล้วค่ะ แต่ว่ากว่าจะหาคิวพัสดุกับคนคนส่งเท่ากันนี่คือพักใหญ่อยู่
หายใจไหวปะ
เพื่อนละเพื่อนละ
ไหวค่ะสู้ค่ะสู้
คนนี้เขาก็สนุกนะเขาเขาดูชอบพันเนาะ
โอ้โหเอว สนุกสนุก
คนนี้คือมันไม่ได้ถ่ายแต่ว่าอยากอยากพัน
พันใหญ่เลยค่ะ
สงสารเพื่อนอ่ะ อยากใช้เหมือนกันแต่แบบ วันนี้เราจะไม่ถ่ายอย่างเดียวเราจะพาทุกคนมาเรียนรู้จักกับเลนส์ที่เป็นช่วง normal ช่วง normal วันนี้ก็จะเป็นเลนส์ช่วง ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ ของ Sigma เอฟ สองจุดแปด นะคะ แล้วก็ใส่แฟลช Godox Godox วี แปดหกศูนย์ แล้วก็ขีดขีด S นะคะ แล้วก็วันนี้จะมีแอบใช้ฟิลเตอร์ที่เป็นแบบแฉกๆด้วยก็จะให้แบบมีความเป็น mood ขึ้นนะคะ แล้วก็ธีมวันนี้เราจะมาถ่ายในแถวๆที่จอดรถแล้วก็ไปข้างนอกบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ แล้วก็จะบอกให้ว่าเราคิดมาตั้งนานแล้วว่าจะถ่ายที่จอดรถ แต่แล้วเรารอให้มันมืด สุดท้ายเว้ยไม่ไม่มืด เพราะว่าเขาเปิดไฟ เราคิดมาตั้งนานแล้วว่าจะถ่ายที่จอดรถ สุดท้ายเว้ยไม่ไม่มืด เพราะว่าเขาเปิดไฟ การที่ใช้เลนส์ normal ทำไมวันนี้ใช้เลนส์ normal เพราะอยากให้มีความยืดหยุ่นสูง ช่วง normal เนี่ยเหมาะกับการที่ใช้ในการถ่ายอีเวนต์หรือว่าถ่ายงานที่แบบว่าเรามีแค่กล้องเดียวเราต้องการความยืดหยุ่นสูง อีเวนต์เหมาะสุดๆเลยนะคะ แต่ถ้าแบบเป็นงานอย่างอื่นก็แนะนำว่าแต่ละงานก็แต่ละช่วงเลนส์นะ อ่ะ ช่วงยี่แปดเจ็ดสิบมันก็จะซูมซูมเข้าๆออกออกได้นะคะ ถ้าอันนี้คือเลนส์ช่วงซูม เป็นเลนส์ซูมนะ แต่จะมีช่วงเลนส์ที่เป็นเลนส์ fix ที่ไม่สามารถซูมได้ จะเป็นค่าค่าเลนส์ไหนก็ค่าเลนส์นั้นนะคะ ยี่แปดเนี่ยก็จะค่อนข้างวายแต่จะไม่ได้วายมากนะคะ ไปดูกันค่ะว่าภาพที่ได้จากกล้อง Sony เอ เจ็ด ซี ทู นะคะ กับเลนส์ Sigma ยี่แปดเจ็ดสิบ แล้วก็ใช้แฟลชถ่ายธีมพศจีนจะเป็นยังไงค่ะ เฮ้ยเขาจะแปะเสร็จแล้วนะ แปะมากี่นาทีแล้วคะเพื่อนๆ
นานแล้วนะ
แปะมานานแล้วนะ คนแปะก็เหนื่อย ยืนเหนื่อย แต่คนหมุนน่ะ น่าจะเหนื่อยกว่า เขามีกิมมิกด้วยนะ เขาพันแค่ขาด้วยนะ จริงๆอ่ะ เวลา F เสื้อผ้ายังถูกกว่า F เทปนี้มากนะคะ เพื่อน F เทปไปเท่าไหร่คะ
เออเทปนี้มาหกร้อย
หกร้อยบาท
หกร้อยบาททุกคนน้องแบบเป็นไงคะ
เป็นไง
ตอนนี้แน่นไหมเดินได้ปะ
ได้อยู่ค่ะ
เมื่อกี้ซ้อมเดินมาแล้วเนาะ
เอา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 ยกแขนออกอะ
เออชุดชุดได้อยู่แล้วนะเนี่ย
ได้อยู่
จะเป็นการแบบ fitting ชุดให้นำแบบ
detail ต้องเอา DHL ไว้ข้างหน้า เห็นปะคำอื่นไปข้างหลังให้หมด ตัดทิ้ง ไม่ใช้ เห็นไหม โอ้ไม่ธรรมดาจริง
Two thousand years later.
Hello, darkness, my old friend.
โชว์รองเท้าเหรอ เออ
I've come.
ใช่หรอ
พันไปประมาณจะห้าสิบนาทีแล้วนะคะ คนอื่นเขาพันกันห้านาที อันนี้พี่ติมมาในธีมพัสดุที่ส่งค่ะ เออ พัสดุแซ่บๆโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูนะคะซีนแรกนะคะ เราก็จะใช้แฟลชเวลาเรายิงแฟลชเนี่ย trick เลยนะคะ แบบนี้แล้วยิงข้างหลังแล้วเปิดแบบเนี้ย คือแบบภาพมันจะนัว ไม่รู้ทำไม คือมันดีมาก นี่คือแบบเป็น trick ที่อุบไว้นานแต่มันดีมากๆ เดี๋ยวจะไปดูกันเนาะรูปประมาณไหน พี่ว่านะ พี่ติมลองแบบ อะไรอย่างเงี้ย ข้างหน้าข้างหน้าแทนเลย ชุดไม่เด่น หนึ่งสองสามคืออีกนิดชุดจะแตกแล้วพี่ติมบอก หนึ่ง โอ้ยสวยพี่ติม พี่ติมต้องเดินแหละ แต่ว่าไม่ต้องใกล้พี่มาก
ไง เอาไป
เห็นปะ
เออสวยสวยสวย
สวยจริงพี่ติม
สวยสวยเลยสวยเลยสวย
สวยเลยสวยกว่าเยอะ มาหนึ่งสองสามเออ นั่นแหละ มือมา
นี่ถ้าใครเห็นเรานะเขาขำกันชิบหาย
ซีนสุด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 
สุดไหนอะมึงอะสุดแล้วสุดแล้ว
Laying down the law and you've been served one by one, billion by billion.
My wrist, stop watching. My neck is glossy. Make big.
เออ เล่นกล้องเก่ง เล่นกล้องเก่ง เออ ไปตัดผ่านไปที่คนนั้น ตัดผ่าน เดินส่งไปที่คนนั้น เอาส่งพัสดุไปหาพัสดุใหม่
ส่งของต่อค่ะ ของพ่อ
รู้สึกไงบ้างคะกับชุดนี้
แฝดผีบ้ารู้สึก อกจะแตก
อ่ะฝากช่องพี่โซ่ยังไม่ได้ฝากช่อง
ลูกซ่อนเอวค่ะ
เออ วันนี้ลูกโซ่ไปก่อนแล้วนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบหรือว่าอยากรู้ทริคดีๆในการถ่ายภาพ ซึ่งวันนี้เราบอกทริคดีๆของเราไปแล้วนะคะ ก็คือการใช้แฟลช เราจะยิงแฟลชแบบนี้แล้วภาพก็คือนัวมาก นัวแบบนัวเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมี trick and trick แล้วก็เป็นประโยชน์ให้ทุกคนนะคะ ก็ฝากอย่าลืมนะกด save หรือกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีนะ เพราะว่า FenderFoto ถ่ายภาพเป็นเรื่องง่ายและสนุก
สนุกมากค่ะ
โอเค
แล้วเจอกันใหม่ในทีมถัดไปนะคะ
อ่าฝากฝากติดตามเขาหน่อยค่ะ
ฝากติดตาม ไอ จี ไอติมประวันรัตน์ด้วยนะคะ
เออ วันนี้เด็กส่งของกับพัสดุไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย